อ๋อสมาธิกับความสงบนี่ต่างกันเมื่อจิตอิ่มอารมณ์แล้วพาออกทางด้านปัญญาอสุภะก็คือของไม่สวยไม่งาม คำว่าความสงบกับสมาธินั้นไม่ได้เหมือนกันนะ เมื่อพูดตามภาคปฏิบัติแล้ว ความสงบนั่นคือจิตสงบลงไป หรือว่ารวมลงไปหนหนึ่งแล้วถอนขึ้นมา รวมลงไปหนหนึ่งแล้วถอนขึ้นมาเรียกว่าสงบเป็นครั้งคราว ในเวลาจิตที่รวมลงไปถอนขึ้นมานี่เรียกว่าความสงบ ทีนี้เวลา มันสงบลงไปถอนขึ้นมาหลายครั้งหลายหนนี่มันสร้างฐานแห่งความมั่นคงภายในตัวของมันขณะที่สงบนั้นเรื่อยมา จนกระทั่ง กลายเป็นจิตที่แน่นหนามั่นคงขึ้นมาจากความสงบที่สั่งสมกำลังแห่งความแน่นหนามั่นคงมาเป็นลำดับนั้น ติดต่อกันมาเรื่อยๆเลยกลายเป็น สมาธิขึ้นมาที่นี่แน่นหนามั่นคงนี่เรียกว่าเป็นจิตเป็นสมาธิแล้ว เวลาสงบ แล้วถอนขึ้นมาสงบถอนขึ้นมานั้นเรียกว่าจิตสงบหรือว่าจิตรวม พอถึงขั้นเป็นจิตเป็นสมาธิแล้วจิตจะถอนขึ้นมาไม่ถอนขึ้นมาก็ตามฐานของจิตคือความสงบนั้นแน่นปึงปึงตลอดเวลานี่ท่านเรียกว่าจิตเป็นสมาธิ เห็นประจักษ์ในหัวใจอย่างนี้อ๋อ สมาธิกับความสงบนี่ต่างกันนั่น นี่เรียกว่าสมาธิ อันนี้เพื่อให้ถูกต้อง ดำเนินด้วยความราบรื่นพอจิตเป็นสมาธิมีความสงบมันอิ่มอารมณ์ไม่เสียดายในความคิดความปรุง ไปทางรูปทางเสียงทางกลิ่นทางรส ต่างๆพอใจอยู่กับความสงบใจของตนนั้นเรียกว่าจิต มีสมาธิจิตอิ่มอารมณ์ คือไม่อยากคิดกับอารมณ์นั้นอารมณ์นี้ อาศัยความสงบเย็นใจความแน่นหนามั่นคงของสมาธินั่นเป็นเรือนอยู่ของใจ อันนี้จิตขั้นนี้จะเวลามันสงบ มีกำลังมากๆแล้วมันจะรำคาญในการคิดการปรุงต่างๆนะซึ่งแต่ก่อนมันหิวโหยมากไม่ได้คิดได้ปรุงอยู่ไม่ได้ดีดดิ้นอยากคิดอยากปรุงพอจิตมี ความสงบเป็นจิตแน่นหนามั่นคงเรียกว่าเป็นสมาธิเต็มที่แล้วนั้นไม่อยากคิด ความคิดเป็นการรบกวนตัวเอง จิตที่อยู่แน่วมีแต่ความรู้ที่เด่นอยู่ภายในตัวนั้นถือว่าเป็นความสะดวกสบายไม่มีอะไรมากวนใจนี่เพราะฉะนั้นผู้ที่มีสมาธิ จึงมักติดในสมาธิหรือติดในสมาธิ เพราะสมาธินี่ก็เป็นอารมณ์กล่อมใจได้ดี เมื่อยังไม่ถึงขั้นปัญญาที่จะมีผลมากกว่านี้แล้วจะติดได้ ทีนี้พอจิต <coughs> มีความแน่นหนามั่นคงแล้วไอ้ที่มันอิ่มอารมณ์แล้วทีนี้เมื่อจิตอิ่มอารมณ์แล้วพาออกทางด้านปัญญา ถ้าจิตไม่อิ่มอารมณ์ยังหิวอารมณ์อยู่แล้วออกทางด้านปัญญาจะเป็นสัญญาไปเรื่อยๆคาดหมายอย่างนั้นนี่กลายเป็นสมุทัยไปหมดเลยไม่เป็นปัญญาให้ เพราะฉะนั้นท่านถึงสอนให้ อบรมทางสมาธิซะก่อนสมถะสมาธิปริภาหิโตปัญญามหาปลาโหติวหาสังโซนี่ คือสมาธิมีความแน่นหนามั่นคง แล้ว สมาธิคือความอิ่มตัวแล้วก็หนุนปัญญา ได้พิจารณาทางด้านปัญญาก็คล่องตัวคล่องตัวเป็นปัญญาจริงๆไม่ได้เป็นสัญญาอารมณ์เพราะจิตอิ่มอารมณ์แล้วนั่น <coughs> ออกพิจารณาทางด้านปัญญา ยกเอาเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ ผมขนและฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกกระทั่งถึงร่างกายทุกสัตว์ทุกส่วน ให้เป็นเหมือนไฟได้เชื้อ เชื้อนั้นคือร่างกายทุกส่วนนี่แหละไฟคือสติปัญญาตปะธรรม หมุนเข้าไปพิจารณาเข้าไปสัมผัสสัมพันธ์กับอวัยวะใดก็ตามในร่างกายของเราที่เป็นที่ถนัดใจพิจารณาอันนั้นอันนั้น แล้วจะค่อยแตกก็จะกระจายไป ถึงเรื่องว่าอสุภะอสุภัง <coughs> อย่างนี้ก็เหมือนกันอสุภะก็คือของไม่สวยไม่งามของสกปรกโสโครกนั่นเองจะเป็นอะไรไปอืม ก็ร่างกายของเรานี่ก็คือ ป่าช้าผีดิบอยู่แล้วคือส้วมคือฐานอยู่แล้วโดยหลักธรรมชาติของมัน เป็นแต่เพียงว่าผิวหนังบางๆไปปิดเอาไว้นิดหน่อย หลอกลวงทั้งตัวเราหลอกลวงทั้งผู้อื่นเป็นสิ่งที่หลอกลวงโลกได้ด้วยผิวหนังบางๆนั่น <coughs> เท่านั้นเอง